เนื่องจากเราใช้ชีวิตอยู่ในทะเล บ้านเราจึงถูกโจมตีจากปลาฉลามบ่อยๆ เลยเราต้องตัดต้นไม้เยอะๆเผื่อไว้สำรองก่อนนะ เมื่อบ้านถูกทำร้ายเราก็สามารถซ่อมได้ทันทีเลยนะ มาดูหมาจิ้งจกสองตัวนี้ ตาเขียวๆเลยอะ จะกล้ามาโจมตีเราได้ยังไงนะ เราคิดว่าพวกเขาน่าจะไม่อยากเอาชีวิตแล้วอะ จัดการให้เรียบร้อยนะคะ เราไปตัดต้นไม้กันต่อนะ ต้นไม้นี้มีเถาองุ่นอยู่ด้วย เถาองุ่นนี้นะ สามารถใช้เป็นแบบบันไดได้ ตัดต้นไม้เยอะๆ เราจะได้ทำกล่องเพิ่มมาอีก กล่องที่บ้านน่ะ ไม่เพียงพอสำหรับเราจัดเก็บของแล้วนะ